สวัสดีพี่น้อง มาต้มเค็มมื้อนี้ นี่หมู เนี่ย ซื้อหมูมา นี่หมูสามชั้น นี่ขาหมู มีแต่ขาหมู ละ 8 ดอล 6 ดอล 5 ดอล นี่ นี่ ว้าว อันนี้ก็มีเป็นเลยเนาะ มีเต้าหู้ ซื้อมาเต้าหู้มาใส่พร้อม เอาแบบซื้อสดเลย ซื้อแบบเขาทอดแล้ว นี่หูหมูนี่ นี่เอามา หั่นละ หั่น ผ่าสาม
ก็ได้ ก็ได้ เพราะมันสิหดเด้
ผ่าสาม ผ่าสี่แล้ว โอ้ นี่แซ่บๆ มันนี่ ใส่ขาหมูนี่
แต่กี้แม่ใหญ่ผมมักจังซี่แม่เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งแม่ใหญ่นี่เด้ ซื้อหัวหมูก็บ่แพง จักแล้วบ่ค่อยบ่เคยซื้อกินจักเทื่อ มันแซ่บบ่เด้อนะ เอา
เอาผสมกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ผสมกันเลย
เออ
ว้าว
หัวหมู
หัวหมู เฮ็ดง่ายๆ เลยนะ ต้มเค็มพี่น้องเอ้ย นี่ เตรียมต้มเค็มนะ โน่นว่าเครื่องมันนะ นี่ มีก้านพลู มีแปดเหลี่ยมพร้อมแล้ว
แปดเหลี่ยมแต่ว่า
นี่ข่าก็มี
ก้านพลูมันบ่ค่อยมี มันจะมีนะ มันมี ก้านพลูมันบ่ขิวหลาย ตัวนี้มันสิหลาย มันขิว กัน นี่กัน มันโดนมันบ่เห็น
ใส่พอประมาณนั้นนะ ผู้ใดมักกินแฮงก็ใส่หลาย
เออ ผู้ใดมักกินแฮงใส่หลายแหละ
ผู้บ่มักก็ใส่น้อยเอา ข่าเครื่องลงนี่ มีก้านพลู มีแปดเหลี่ยม มีข่าพร้อม แปดเหลี่ยม
ขิวเว้ย บ่มัก บ่หานกินดัง ขิวดัง
นี่ขาหมูลงไป หลังจากเราล้างเรียบร้อยแล้วก็ลงไปเลย คนบัวๆๆ เดี๋ยวนี้อากาศหนาว ต้มกินต้มเค็มแต่เช้าเลยนะ นี่ลงไปเนี่ย ต้มใส่กันหมดโลด ต้มได้ที่ค่อยปรุงเครื่องบ่
เออ
เครื่องมีหยังแหน่ส่วนหลาย
น้ำซีอิ๊วดำนั่นเด้ นั่นเด้ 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 เห็นบ่อยู่หั่นเด้
ใส่น้ำซีอิ๊วดำ เอามานั่นเนาะ
เออ
มาใส่ เติมเครื่องพริก
มันเป็นสีนั่นเด้
มันมีสี
มีน้ำตาลพร้อมเรียบร้อย แล้วก็เจียวกระเทียมน้ำตาล
ใส่
ใส่ มีเท่านั้น
แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงรสเอาไว้
แซ่บบ่แซ่บปรุงเอา
อ๋อ
เออ แซ่บมันแซ่บโพดดอก เจียวกระเทียม เอากระเทียม เอาน้ำซีอิ๊ว น้ำกระเจียว น้ำดำๆ นั่นได้เห็น
เครื่องมัน
เออ มาใส่กันกับกระเทียม
ไข่เต้าหู้เฮามาเตรียม ใส่ซีอิ๊วดำ เตรียมน้ำตาลใส่อยู่มันว่า คือบ่
บ่ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง มันก็ย่านเขาบ่ได้ใส่ เดี๋ยวมันหวานแล้วเนาะ เพิ่น แต่เกลือ แต่เกลือเป็นนัว
ซีอิ๊วดำลงไป เฮ็ดแบบนั้น โอ้ คราวเดียวโดดพุดพุดเลยเนาะ ปกติเฮาเคี่ยวน้ำตาลใส่ก็ได้บ่
เออ
เคี่ยวน้ำตาลใส่
เฮาเคี่ยว
เทียม
ปกติเฮาเอา
เคี่ยว
เฮาเคี่ยว เฮาใส่หม้อต่างหาก เฮาเคี่ยวกระเทียมใส่น้ำตาล
แล้วมาใส่
แล้วลงใส่ก็ได้
ปรุงใส่ทีหลัง
เออ ลองปรุงใส่ทีหลังก็ได้
นี่หลังจากเฮาเคี่ยวเนื้อได้แล้วเรียบร้อย เฮาก็นั่น
ตามไผสูตรไผสูตรมันเด้อ เขาก็บ่แก้วสูตร
ต้มเค็ม
เกลือ เกลือน่ะ โดยมากเขามักเอาเกลือใส่แหละ เพราะว่ามันจะบ่กินแห้งคือน้ำปลา
ใส่เกลือสิ
เออ
นี่เอาไป กระเทียมลงไป
ใส่ มักเป็นหัวมันเนี่ยสิที่ลง
เกลือลงไป เอาทัพพีใหญ่หนึ่ง เหมือนเฮาเฮ็ดหม้อใหญ่
หม้อใหญ่
หม้อ 34 นี่ ใส่เกลือทัพพีใหญ่ ผงชูรสก็ใส่หน่อยหนึ่ง เติมปรุงรสเอา ใส่น้ำตาล
เพราะว่ามีน้ำนั่นซีอิ๊วเด้ เฮามักน้ำซีอิ๊วที่
ก็เลยมักรสหวาน หวานนำหน่อยเดียว เอาบ่นั่นปานใด บ่หวานหลาย นี่ นี่
บ่มักเอาหวาน นี่ มาหยามเด้
นี่
สีสันนี่ก็พอต้ม
พะโล้ขาหมู ต้มเค็มขาหมู ก็ว่ากันไป
ขาหมูก็ลาบเอง ต้มเค็ม นี่ มาต่อด้วยนี่
ใส่นี่ นี่ ปอกเรียบร้อย ใส่สีเรียบร้อย นี่ เฮาตักฟองมันออกเนาะ ฟองมันออกนี่
ฟองมัน
น้ำคนเดือดๆ เดือดๆ เอาฟองออก
มันก็ถืองานมันกระดำคือเขาก็ได้
นี่นะ
ลงใส่นี่
นี่ไข่ ต้มเค็มเนี่ย แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าเดือดปรุงรสจบตัวนี้ เนี่ย เต้าหู้
เต้าหู้
นี่เต้าหู้ลงพี่น้อง สุดท้าย
ใช่
นี่ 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 ใส่เต้าหู้ลงไปเต็มหม้อยามพี่น้องเอ้ย เนาะ ใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ย
ตาลปี๊บด้วยนี่
ฮากผักชีลงไปพี่น้องเอ้ย เพิ่มฮากผักชีหน่อยหนึ่งนี่ ครับผม มีพริกพร้อมเนี่ย ใส่พริกหน่อยหนึ่งนี่ พริกสามหน่วยสี่หน่วย พอมีกลิ่นตัดกันหน่อยหนึ่ง ไปซิมเบิ่งกันเป็นไง คักคักคัก แซ่บหลาย หวานหน่อยนี่ หวานนำ หวานนำ เค็ม นัว แซ่บ นี่ กินวางช้อนบ่ได้เตอแซ่บหลายเนี่ย ฝากกันได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่อง Yut R channel นะ เป็นกำลังใจนี่ กดไลค์กดแชร์นำนี่ เป็นพลังบวก ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจที่มาเบิ่งคลิป